จากการวางระเบิดของใครคนหนึ่งทำให้เราทราบว่า พื้นที่บริเวณนี้ที่ถูกระเบิดไป มันน่าช่างอนาถยิ่งนัก แต่เขาทำยังไง Abosscraft จึงต้องศึกษา ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้แล้วก็ดูคลิปนี้ แต่อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หรือ Subscribe นั่นแหละ เตรียมตัวได้เลย โย สวัสดีครับ วันนี้กับพี่ Abosscraft นะ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft กันนะ วันนี้เราอยู่ใน mod ของ Easy C4 Explosive นะ เป็นการระเบิดที่ง่ายดายนะ แถมระเบิดขั้นรุนแรงด้วยนะครับ ก็วันนี้นะเราจะมาใช้ mod นี้กันนะครับ แล้วก็จะให้รู้ว่ามนุษยชาตินะครับว่า mod นี้มันอันตรายแค่ไหนนะ คุณจะไม่มีทางหนีรอดได้แน่นอนนะเพราะดูสิครับ เพราะปกตินะครับ TNT จะระเบิดกันแค่นี้ แต่ว่า โอ้โห เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือภาพของมันด้วยนะ เนี่ยเหมือนแบบโดนทำลายเลยเหมือนนิวเคลียร์มาเลย นี่ครับ ถ้าเกิด TNT ธรรมดานะ มันจะระเบิดได้แค่นี้เองนะครับ เงา โอเค ลองระเบิดดู ปัง จะระเบิดได้แค่นี้นะ แต่ว่า mod นี้นะมันมีแรงมหาศาลเลยนะ แต่ว่า mod นี้นะครับ มันไม่ใช่ mod ต้องเป็นการใช้คำสั่งเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้คำสั่งเราก็จะไม่สามารถระเบิดได้นะครับ นี่ทำลายไปหลายพื้นที่เลยนะ เหมือนโรงนิวเคลียร์มาเลยนะฮะ เอานะ เดี๋ยวหมู่บ้านนี้มันจะพังนะ เราไปที่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับ เซิร์ฟนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ถามว่าทำไมผมยังไม่เล่น Survival C Skill Survival นะครับ เนื่องจากพี่เอยังไม่อยู่นะครับ ก็ตอนเนี้ยเราก็เลยแบบ พอพี่เอไม่อยู่ปุ๊บเดี๋ยวผมก็รอให้พี่เอเขากลับมากันก่อนนะครับ อันนี้นะครับเราต้องใช้ เดี๋ยวเราต้องเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ x ค่า x กับค่า y นะ เพื่อในการสั่งคำสั่งลงไปนะครับเดี๋ยวแสดงพิกัดเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เขียนทับ C4 เลย C4 โอเค ทับ C4 แล้ว จากนั้นก็ต้อง C4 set ก่อนนะฮะ C4 set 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 โอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องทำพิกัดเอาไว้นะ 23 x 23 y 82 x 23 y 82 x 23 y 82 f 23 y 82 x 23 y 82 f 23 y 82 x 23 y 82 เพื่อจะได้ไม่ลืม x 23 y 82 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 กด เอวเอวนี่ไงระเบิดแล้วครับท่านผู้ชม เราไปดูสภาพกันนะครับ ทะลุภูเขาได้ด้วยนะครับ ว้าว มี custom radius ด้วยนะครับ ตอนนี้พื้นที่นี้ถูกระเบิดแล้วนะครับ แต่ถ้าระเบิดธรรมดาน่าจะได้น้อยกว่านี้เนาะ ก็น่าจะใช่นะ แต่เมื่อกี้ทำไมตรงนั้นมันใหญ่มากเลยก็ไม่รู้นะ มันอาจจะแบบ อันนี้อาจจะระเบิดแรงกว่าก็ได้นะครับ ก็เราก็ไม่แน่ใจนะ ไปเราลองไปเล่นใน Nether บ้างดีกว่า เอ้ยลืมไปว่ายังไม่ได้นอนมันต้องลองก่อนว่าไปได้เปล่า เพราะบางทีมันก็ไปไม่ได้นะครับ แต่บางทีก็ไปได้ เดี๋ยวเราลองดูก่อน ต้องอยู่ใน obsidian โอเคนะครับนี่วาง วางเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยววางวาง หนึ่งสองสามทำแบบนี้มันเปลืองหน่อยนะฮะทำแบบนี้จะเปลืองนะครับ ก็ไม่เป็นไร ปกติมันไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ มันมีหลายวิธีนะครับ ในการทำถ้าใครรู้ก็ โอ้ยทำไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรไปเราไประเบิดทะเลทรายกันบ้าง เราจะไประเบิดหลายๆไบโอมกันเลยนะแมวมาแล้วข้าจะระเบิดทะเลทรายทิ้งเดี๋ยวขอดูพิกัดแป๊บ C4 set 3 4 ตอนนี้ผมก็ไม่สบายนะครับ ก็อาจจะ cast ไม่สนุกหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า mod นี้ก็รู้แล้วว่าโหลดในไหน MCPE นะครับ โอ้ C4 set C4 set ละ C4 C4 set C4 set เรียบร้อย C4 อีกก่อน X 106 Y 69 X 106 Y 69 X 106โอ้ย X โอ้ X 106 Y 69 X 106 Y 69 X 106 Y 69โอเค X 106นะครับ C4 C4 trigger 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 X 106 Y 69โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกอย่างนี้มีหวังชัวร์ท่านผู้ชม นั่นไง โอเค custom radius หมายว่าไงอ่ะ คือ อ๋อ หรือว่าเขาบอกว่ารัศมี นี่ไงแหลกแล้วครับท่านผู้ชม น่าแหลกด้วยนะครับน่าดูสิ เห็นไหมครับว่ามันมีอานุภาพรุนแรงแค่ไหนนะครับ มันเหมือนมันระเบิด TNT ไปประมาณ50 ลูกเลยนะครับ ดูสิ ดูข้างในแล้วก็ทำเป็นบันไดได้ไงก็ไม่รู้ใครเขาทำกันอย่างเงี้ยเนี่ย โอเค โอ้โห นี่ก็เหมือนทางเข้าปราสาทเลยนะฮะ ใครเขาทำกันได้ยังไงเนี่ย อันนี้เหมือนทางเข้าเหมือนกันแต่ไม่มีประตูนะ ส่วนข้างบนนะครับ เหมือนโหเป็นแท่นๆเลยนะฮะ เป็นแท่นเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นยาวๆนะฮะ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก สามารถดักคนได้ด้วย เอานะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ ถ้าเกิดวันไหนพี่เอกลับมาแล้วเราจะมาเล่น skill Survival นะครับ ตอนนี้ก็เหลือคำ request อีกไม่กี่คนนะ ก็คือ อาก้านะครับ กับไอ้นี่ อาก้าตอนนี้ผมยังไม่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ยังไม่อยาก cast นะ เหมือนสลิเทอร์ที่ผมเล่นไม่เก่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปก่อน กับไอ้นี่สร้างยานอวกาศนะครับ ผมยังไม่ลืมนะครับ เพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่จำเป็นนะครับ ก็เรารอกันไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนผม ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มานะครับ ก็ อาจจะแปลว่าผมไม่สบายนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่สบายอยู่นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ